สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านนะฮะ <coughs> พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับ ปัญหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่ 18 นะครับ 18 นะฮะดูผลเมื่อวานนะครับ เมื่อวานไล่ที่ น้อยปกติก่อนนะ 35294 นะครับ 35254 นะนี่เข้า 3 ตัว 4 จุดนะครับ 352 นะครับนี่มาเต็มตรงนี้เลยนะครับ 3 ตัวอยู่ตรงนี้นะฮะก็เลข 2552 นะครับ 94 4 ก็ จุดนี้นะฮะ อันนี้ 2 3 5 นี่มาครบเลย 3 ตัวนะครับ ส่วนน้อยปกตินะครับ 16275 นะครับ 16275 16275 นะครับ นี่ก็ 57 ตรงนี้อีกนะครับ 62 ก็ตรงนี้นะครับ 26 มี 25 นะ 162 นะครับ ส่วน VIP นะครับ 71660 นะครับ 71660 นะครับ 71660 นะฮะ ไม่มีเข้าไป 1 2 นะครับ นี่ก็เข้านะนี่ 3 นี่เข้าหมดเลยนะจุดนี้นะครับ นานๆก็จะมาทีนะครับ มาทีไรได้ผล ลุกทุกทีเลย <laughs> นะครับ พอตามแล้วไม่มาใช่ไหมพอ หยุดแล้วมานะฮะจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูของวันนี้นะครับ วันที่ 18 นะครับ 18 สิงหาปี 64 นะฮะ 1 6 2 7 5 6 8 8 9 อันนี้เลข 8 นะครับ 5 7 1 8 5 0 3 4 1 นะ เลข จุดนี้หลุดนะครับ หลุดยาวมา3วันแล้วนะฮะ หยุดยาวมา3แล้ว หลุดยาวมา3นะครับ2 3 7 2 5 7 5เดี๋ยวเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะครับจุดสังเกตนะฮะ จุดสังเกตนะครับ ก็เข้านะ92อันนี้58 9 3 4 6 2 0 5 1 3 9 1 3ไม่มี จุดสังเกตเพิ่มนะฮะ75แล้วก็59นะ59นะฮะ7458นะครับ7458นะ8309 34อันนี้ไม่มี9310 31นะครับ อันนี้28จุดนี้เลย แล้วก็86นะครับ98 72 98 72 4 1 9 3 2ไม่มี6 4 1 8 6 0 4 5 2 7 1ไม่มี ก็ เข้าอยู่นะแต่อาจจะไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับ เมื่อวาน ก็75ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวันนี้นะฮะ เลข8นะครับ 1 2 5 7 9สีน้ำเงิน โอเคครับหาในกรอบนะฮะ เลข6เลข8เลข9นะครับ1 2 5 7นะครับ9 6 9 8 9 1นะครับ92 95แล้วก็97นะ วิ่งรูดเลข 9 นะ มาดูตัวเน้นของเราจะเป็นยังไงนะครับ 6 8 8 9 9 ไม่มีนะ เอาจุดนี้นะครับเลข1 1 2 3 4เลข7 1 2 3นะครับ เลข5 1 2 3 4เลข0 1 2นะครับ เลข8 1 2 3 4เลข1ไปแล้วเลข4 1 2นะครับเลข3 1วิ่งรูดเลข9นะแต่ตอนนี้ไม่มีเลข9ไม่มีเลข9นะครับ3 4 5 7 5 7ที่ชนนะครับ5 7ตรงนี้ก็มี5 7นะฮะ ที่บอกตรงนี้ เดินได้อยู่นะฮะ เราคงติดตามจุดนี้อยู่นะ1 2 3 4นะครับ เพราะฉะนั้น นี่เข้าไปแล้วนะครับเลข9 9 1 9 5 9 8 9 7 9 1 9 5 9 8 9 7มาครบเลย9 1 9 9 1 9 5 9 8 9 7 4ตัวนะครับ ให้น้ำหนักไปที่9 8ตัวเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ